เจ๊อ๋อ 90 ล้านหมดแล้ว หนุ่มที่เข้ามาวันละ10คนก็ไม่มี หันหน้าเข้าวัด วันที่ 4 กุมภาพันธ์ ผู้สื่อข่าวพาไปส่องดูชีวิตของนางวันนี ปัญญาโส หรือเจ๊อ๋อ สาวอุดรดวงเฮง ถูกลอตเตอรี่ก้อนโต 90 ล้าน งวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 61 รางวัลที่ 1 หมายเลข 149840 มากถึง 15 ใบ รับเงินรางวัล 90 ล้านบาท โดยมีเสี่ยเต้ยอดีตสามีคู่ทุกข์คู่ยากที่ถูกหวยด้วยกัน ได้เลิกรากันไปแล้ว หลังจากถูกหวยไป 2 ปี จากนั้นเสี่ยเต้ยก็เสียชีวิต จากนั้นชีวิตของเจ๊อ๋อก็หลั่นล้าบอกว่าแต่ละวันมีหนุ่มๆมาตามจีบวันละหลายสิบคน วันนี้ผู้สื่อข่าวได้มีโอกาสสัมภาษณ์เจ๊อ๋ออีกครั้ง หลังผ่านมา 4 ปี ชีวิตหลังถูกหวยเป็นอย่างไรบ้าง โดยวันนี้เจ๊อ๋อเปิดบ้านให้สัมภาษณ์บอกว่า ตอนนี้ชีวิตก็สบายดี ปกติเหมือนเดิม ตื่นขึ้นมาก็ใส่บาตร ไปเยี่ยมหลานฝาแฝดทุกวัน ดูแลบ้านสวน ดูแลครอบครัวเหมือนเดิม ชีวิตตนเองเคยลำบากไปหาจิ้งหรีด ตอนนี้ก็ไปหาเหมือนเดิม รอถึงแมงกอกออกก็จะไปหาเหมือนเดิม ส่วนเรื่องความรักขอพูดตรงๆ ความรักที่มีให้ครอบครัว ลูกหลานมีให้ทุกวัน แต่ความรักแบบแฟนคู่ครอง จะให้ใช้ชีวิตแบบเสี่ยเต้ยคงไม่มีอีกแล้ว ขอใช้ชีวิตไปเรื่อยๆดีกว่า แต่ความรักจริงๆเรามีอยู่แล้วคือครอบครัว มีลูกมีหลานมีแม่ ส่วนพ่อเสียแล้ว ความสุขที่แท้จริงคือการให้ ส่วนเรื่องอนาคตผลักดันให้ลูกหลานแต่ละคนไปสู่จุดมุ่งหวัง และเป็นคนดีในสังคม ถูกหวย 90 ล้าน จากปี 61 จนถึงตอนนี้ก็ 4 ปีแล้ว ตอนนี้เงินหมดแล้วไม่เหลือเลย เจ๊อ๋อจะทำอะไรไม่เคยปิดบัง แต่ไม่เล่นเฟซ เงินหมดแต่ความสุขไม่เคยหมด เราไม่ได้เอาเงินทองมายึดเหนี่ยว ความสุขคือการให้ ส่วนเรื่องดวงคนถูกหวยก้อนโตนั้นเชื่อว่าเป็นบุญวาสนาของเขาชาติที่แล้ว อย่างเจ๊อ๋อเชื่อว่าเราสะสมบุญมาแต่ชาติก่อน มาจนถึงชาตินี้เท่าที่สังเกตรอบข้าง ชาติที่ผ่านๆมาเจ๊อ๋อคงเป็นนักสะสมบุญ ไม่เช่นนั้นคงไม่มีวันนี้ วันที่เจ๊อ๋อสุขสบายโดยไม่ต้องทำอะไรเลย ส่วนเรื่องคนถูกหวยแล้วเป็นทุกขลาภ มันเป็นความเชื่อของแต่ละคน ส่วนเจ๊อ๋อคิดว่าถ้าเราไม่ทิ้งคำว่าการให้และครอบครัว ทุกอย่างก็เหมือนเดิม ไม่เคยคิดว่าถูกหวยต้องประสบอุบัติเหตุ หรือเจอเรื่องไม่ดี ทุกอย่างเป็นเรื่องที่ฟ้าดินกำหนดมาให้ ฝากถึงแฟนคลับที่ติดตามเจ๊อ๋อ อยากฝากถึงทุกคน ขอบคุณที่ยังติดตามอยู่ ตอนนี้ก็มีคนมาหาแทบทุกวัน เขาจะมาเอาที่ดินมาขาย แต่ตนเองไม่มี ตนเองซื้อที่ดินไว้เยอะแล้ว และวันเกิดวันที่ 13 กรกฎาคมที่จะถึงนี้ ก็จะมีงานวันเกิดเหมือนเดิม เชิญชวนพี่น้องแฟนคลับเจ๊อ๋อมาร่วมงานได้เหมือนเดิม แต่จะจัดเล็กๆห่างไกลโควิด ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ